การแบ่งสัตว์ ก็จะมีการแบ่งเป็นไบโอมด้วย เห็นไหมครับ คำนี้จะใกล้เคียงกับชื่อวิชาชีวะ วิชาชีวะใช้คำว่าไบโอแล้วลูกก็เติมคำว่า home เข้าไป เห็นไหมลูก bio แปลว่าสิ่งมีชีวิต home แปลว่าบ้าน biome แปลว่า ชีวิตมีบ้านนะคะภาษาอังกฤษต้องแปลจากลามาหน้าบ้านของสิ่งมีชีวิตโอเคไหมลูกอ่า ถ้าสิ่งมีชีวิตนั้น อยู่เมืองไทยเราเรียกว่าเป็นเขตร้อนแต่เขตร้อนน้ำต้องระเหยมากฝนต้องตกชุกป่าไม้ต้องมีความอุดมสมบูรณ์บ้านเราเป็นป่าฝนเขตร้อนร้อนอะไรร้อนชื้น เจ้าป่า เจ้าป่าบ้านเราคือใคร สิงโตไม่มี ดังนั้นบ้านเราเนี่ยลูกเจ้าป่าจะมีสองอย่างถ้าฝ่ายธรรมะก็คือช้างฝ่ายอธรรมเอ๊ะ ใช่ ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวน ใช่ไหมลูกนั่นแหละคือเสือโคร่งใช่ไหมคะนี่แหละเพราะต้องขนสั้นเห็นไหมลูกนี่แหละเพราะบ้านเราฝนตกเยอะ เห็นไหมลูกอ่า แต่ลูกครับ แต่เมื่อกี้เราบอกว่าเขตร้อนเนี่ยเขามีเขตทะเลทรายด้วย เอ๊ะ ทะเลทราย พืชเด่นเอ๊ะบ้านเราต้นไม้เด่นๆคือต้นอะไร ประเทศไทยต้นอ่ะประเทศไทยต้นไม้ประจำชาติคือประเทศอะไร เออประเทศไทยต้นต้นไม้ประจำประเทศคือ ต้น อ่าความจริงแล้วอ่าเรา อ่าภาคกลางเราเรียกว่าราชพฤกษ์ แต่ถ้าเป็นคนอีสานเรียกว่าดอก ดอกคูณโอเคไหมครับนะครับลูกครับอันนี้แหละคือเพราะว่าเป็นดอกไม้ที่มีทุกภาคถ้าภาคเหนือจะเรียกว่าดอกลมแล้ง ซึ่งมันเป็นดอกเดียวกันหมดนะครับอ่าลูกจ๋า ทะเลอ่าถ้าทะเลทรายแน่นอนพืชเด่นก็คือ กระบองเพชรผู้เปลี่ยนใบให้กลายเป็นหนามเพื่อลดการคายน้ำสัตว์ประจำทะเลทรายก็คือ อูฐใช่ไหมครับอ่าแต่แน่นอนครับ เขตร้อนยังมีอีกเขตหนึ่ง แต่ไม่มีป่าจะเป็นเขตทุ่งหญ้า